ความเคลื่อนไหวการยกร่างรัฐธรรมนูญวันนี้นะคะ การสร้างความปรองดองและสมานฉันท์ก็ถือเป็นหนึ่งในหัวข้อสำคัญ ที่จะถูกบรรจุในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นครั้งแรก พร้อมกับการจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อน ให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์อย่างยั่งยืน ติดตามจากรายงาน
กลายเป็นภาพความสำเร็จที่จะทำให้ประเทศเกิดความปรองดองอีกระดับหนึ่ง เมื่อที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งคณะกรรมการปฏิรูป และคณะกรรมการสร้างความปรองดอง บรรจุในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในหมวดที่ 4 ซึ่งจะเกี่ยวกับการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติโดยเฉพาะ ก่อนหน้านี้นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์ในฐานะผู้รับผิดชอบหมวดการปรองดอง เปิดเผยว่าการจัดตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติ จะมีขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง และเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบทางการเมือง โดยเบื้องต้นคณะกรรมการชุดดังกล่าว จะประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 9 คน มีคุณสมบัติไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด สังคมยอมรับ มีประสบการณ์ในการสร้างสันติสุข ส่วนฝ่ายคู่ขัดแย้งจำนวน 5 คนนั้น ทางผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง 9 คนจะเป็นผู้ทำหน้าที่คัดเลือกอีกครั้ง โดยคณะกรรมการทั้งหมดจะทำหน้าที่สร้างความปรองดองในระยะยาว แก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ทำให้เป็นประชาธิปไตย สันติวิธี ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ให้แตกแยก หักล้างและบาดหมางกัน สำหรับกระบวนการปรองดองให้เกิดความสำเร็จนั้น นายอเนกยังมองว่าทุกคนต้องหันหน้าคุยกัน โดยเฉพาะผู้ที่มีอำนาจสูงสุดของบ้านเมือง ต้องเชิญทุกฝ่ายมาหารือ เนื่องจากทุกคนเชื่อถือ และมั่นใจว่ามีอำนาจที่จะทำให้ความขัดแย้งทุเลาคลี่คลาย ไปสู่สันติวิธีและสันติสุขได้ ขณะเดียวกันก็ยังขอให้ทุกคนอดทนรอ โดยเฉพาะฝ่ายที่ต้องการการเลือกตั้ง เพื่อขอเวลาให้ผู้ที่ทำงานวางรากฐานประเทศ ได้คิดวิเคราะห์และหาทางออกที่ดีที่สุด ที่จะไม่ทำให้ประเทศเกิดความขัดแย้งอีก เพราะท้ายที่สุดประเทศไทยยังต้องปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ตัวแทน